สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแต่งและจูนรถคันนี้ครับผม นี่คันนี้ถือว่าเป็น Ferrari อีกคันหนึ่งที่เป็นรถขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะครับผมคันนี้ก็คือ Ferrari F40 นะครับผมนี่สีแดงมาเลยนะครับคันนี้ สำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถที่สามารถเล่นได้ในคลาส A นะครับผมแล้วก็คลาส S1 นะครับผมแต่เป็น S1 ในระดับกลางๆนะครับผมไม่ถึงกับสูงถึงกับเต็มแม็กนะครับผม มา เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูในส่วนของรถคันนี้นะครับว่าผมแต่งและจูนอะไรบ้างนะครับผม สำหรับคันนี้ที่ผมแต่งไว้จะเป็นคลาส A นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับผมว่าที่ผมแต่งสำหรับรถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผมคันนี้ผมจะ แต่งเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับผมเป็นเครื่องเดิมๆของ Ferrari คันนี้นะครับเป็นเครื่อง V8 นะครับผมของ Ferrari เขานะครับ ส่วนเรื่องในส่วนของยางนะครับผมเรามาดูในส่วนของยางกันก่อนนะครับผมยางอันนี้ผมใส่เป็นยาง street นะครับผมเพราะว่า ถ้าใส่ยาง street เนี่ยมันจะ เพิ่ม grip ขึ้นมานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะครับผมพอผมใส่นะครับผมมันจะเพิ่ม grip ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวยางหลังนะครับผมใช้เป็น375มิลลิเมตรนะครับผม ตัว rear track width ไม่ได้ใส่นะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเป็นในส่วนของตัว drivetrain นะครับ drivetrain ผมใส่เป็นเกียร์สปอร์ตนะครับผมเกียร์สปอร์ตนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Race Differential นะครับผม อันนี้เป็น Spring and Damper อันนี้ผมใส่เป็นระดับ Race นะครับผม Anti Roll Bar เป็น Race ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม Weight Reduction ก็จะเป็น ระดับ Race ครับผมนี่ใส่แบบสุดๆไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปจะเป็นใส่เป็นลูกสูบพิสตันนะครับผม อันนี้จะได้เป็น481แรงม้านะครับผม แรง torque อยู่ที่579นิวตันเมตรนะครับผมและน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,233 กิโลกรัมนะครับผม ถือว่าประมาณนี้นะครับผม สำหรับ stat ของคันนี้นะครับผมจะอยู่ที่ speed จะเป็น 7.3 นะครับผม Handling 7.0 Acceleration 6.3 นะครับผม Launch จะอยู่ที่ 3.0 Braking จะเป็น 5.3 นะครับผม ถือว่าเป็น stat แบบว่าระดับกลางๆนะครับผม ไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไปนะครับผมถือว่าเป็นระดับกลางๆนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวต่อไปจะเป็นในส่วนของจูนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ tuning setup กันครับผม Tuning Setup นะครับผมของผมแต่งเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็น 1.9 นะครับผมทั้งคู่เลยนะครับผมทั้งหน้าและหลังนะครับ Final Drive ของ Gearing อันนี้ผมปรับเป็น 3.90 นะครับผม ส่วนตัว Alignment นะครับผมอันนี้ผมปรับด้านหน้าเป็นลบ 0.3 และหลังเป็น 0.1 นะครับผม ส่วน Front Caster อันนี้ผมปรับเป็น 7.0 นะครับผม Anti Roll Bar ด้านหน้าเป็น 22 หลังเป็น 46 นะครับ ส่วนสปริงนะครับผมอันนี้ผม ปรับเป็น 96.3 และ 96.5 นะครับผม Ride Height อันนี้ผมปรับเป็นเต็มสุดทั้ง 2 อันเลยนะครับผม Rebound Stiffness อันนี้ผม ปรับข้างหน้าเป็น 6.0 และหลังเป็น 7.5 นะครับผม Bump Stiffness อันนี้ผม ปรับเป็น 3.0 ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วน Differential อันนี้ผมปรับเต็ม100นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ Tuning Setup ของผมนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันใน race นะครับผมว่า ทั้ง3 race ในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมมากับสนามแรกกันนะครับผมสำหรับสนามแรกนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โหมี Honda มี Mitsu กับ BM นะครับ ช่วงนี้ Horizon Open คนจะน้อยๆนะครับผม Horizon Open ช่วงนี้คนจะน้อยมากก็ต้องทำใจหน่อยนะครับผม มา ดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไง เอาพา checkpoint ไปแล้ว1คัน ผมว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมเองไม่ได้เล่นภาค 5 ต่อก็ได้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็เบื่อแล้วนะครับภาค 5 เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่อยากเล่นภาค 5 ต่อเพราะคนในโหมดออนไลน์มันน้อยนะครับผม NSX ว่าไง NSX โอ้โห จังหวะนี้ครับไล่ตามหลังมาติดๆ ค่อยๆเข้าโค้งปึ๊บ โอ้พา checkpoint เรียบร้อย ไปแล้วขึ้นนำที่1โอ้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 ปัดรถใจเย็นๆโอเค thank you ไปต่อยาวๆฮะ วันนี้เล่นแค่3สนามพอนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ข้างหลังเป็น BM นะครับตามมาไม่ทันละ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่แบบ balance นะครับผมไม่เร็วและไม่ช้าจนเกินไปนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นรถระดับกลางๆนะครับ Ferrari คันนี้ในคลาส A นะครับผม แต่ถ้าคันนี้ผมว่าแนะนำสุดก็คลาส A นี่แหละนะครับผม เพราะว่า คลาส A เนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ลงตัวสุดๆแล้วนะสำหรับรถคันนี้นะครับผม จริงๆมาเล่นคลิปนี้นี่ก็ไม่ได้อยากมาแข่งจริงจังหรอกมาแค่แบบ แจกจูนแล้วก็ขับให้ดูแค่นั้นเองนะครับผม ปึ๊บปึ๊บเบรกตรงนี้ เข้าโค้งแบบคีนคีน ปึ๊บ เข้าโค้งโคตรดี เบรกครับตรงนี้ปึ๊บ BM ตามมาไม่ทันแล้วนะครับผมตอนนี้ขับชิลเลยนะครับผม โอเคเรียบร้อยเข้าที่1ไปครับผม ง่ายๆมากกับสนามแรกนะครับผม ประมาณนี้นะครับสนามแรกโหง่ายจัด เหลือแค่3คนเองอะน้อยมากนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามที่2ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามที่2เลยนะครับผม เอาละครับผมเรามาต่อกันสนามที่2นะครับผม รอบที่แล้วนะครับผมห้องนั้นเหลือแค่คนเดียวนะครับผมก็เลยถึงเลยย้ายมาห้องนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมสำหรับเลทที่2นะครับผมไปครับผม อันนี้ผมแค่แบบมายืมห้องคนอื่นหน่อยนะครับผม ไปอะ โหอันนี้เราอยู่ที่2นะครับผม เอาเขาคงพลาดอย่างนี้โดนแซงนะเนี่ยเรียบร้อย เบาๆหน่อยนะครับผมตรงนี้ปึ๊บออกโค้งดีครับผม พยายามออกโค้งด้วยการที่จะต้องเหยียบ เบรกก่อนจะเข้าเส้นแดงนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือวิธีการเข้าโค้งนะครับผม จริงๆถ้าเกิดว่าไม่ต้องกลัวหลุดนี่คือซัดไปได้เลยนะผมนี่แบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับผมแบบนี้คือซัดได้เลยนะครับผม ถ้ารู้ว่าเดียวได้เร็วพอนะครับผมเข้าโค้งไปเลยนะครับผมตรงนี้ เบรกตรงนี้ปึ๊บ โหออกโค้งดีมากตรงนี้ เบรกตรงนี้ปึ๊บ เบรกโคตรดีครับคันนี้ อันนี้เบรกธรรมดานะครับผมไม่ได้เป็นแบบระดับสปอร์ตหรือว่าระดับ race นะครับผม โอเคออกโค้งดี โหด้านหลังนี่คือทิ้งห่างมาเยอะเลยอะนะครับ โอเค คันนี้มันก็จะแบบประมาณนี้แหละนะครับผมอยู่ในระดับกลางๆนะครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำนะครับผมสำหรับคนที่จะเอาไว้เล่น ทำเก็บ quest หรือว่าเล่นออนไลน์นะครับผมในคลาส A นะครับผม คันนี้คืออีกคันหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับผมเป็น Ferrari F40 นะครับผม ขับไปเรื่อยๆฮะ โค้งสุดท้ายครับผมแล้วก็เข้าเส้นชัยไป ไปครับยาวๆโค้งสุดท้ายเข้าเส้นชัยครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมกับสนามที่2นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในสนามสุดท้ายนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันสนามสุดท้ายนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในสนามสุดท้ายนะครับผมสำหรับสนามสุดท้ายนี้นะครับผมเป็นสนามทางตรงนะครับผม มีแต่ทางตรงนะครับสนามนี้ทางโค้งจะมีแต่ว่าน้อยนะครับสนามนี้ไปลุยกันเลยครับผม ลุยฮะ คันนี้ทั้งแรงทั้งแรงทั้งเร็วนะครับผม ไปฮะลุยครับผม คันนี้เนี่ยจะเป็นรถที่แบบแรงแล้วก็เข้าโค้งดีในระดับกลางๆนะครับผม ไปลุย โห เมเยอร์ อุ้ยมันเลี้ยวไม่ค่อยออกเลยวะ ต้องค่อยๆนะครับผม เราอาจจะใช้ความเร็วเยอะไปนะครับตรงนี้ เบรกครับตรงนี้ โอ้ย อุ้ยนั่นไงเซิร์ฟเวอร์ มุมมองอีกคนนึงนี่เขาโดนเราผลักออกนั่นน่ะนะครับ ไปครับทางตรงยาวผมตรงนี้ ไปฮะ เหยียบไปแล้วผมจะ300แล้วจะ300แล้วอ่ะไวมาก301เบาๆครับเบาๆครับตรงนี้ปึ๊บโอเคเข้าโค้งดีฮะ ออกโค้งดีครับผม เหยียบไปเลยครับตรงนี้ ปึ๊บ เข้าโค้งดี ตรงไปครับ ปึ๊บเกียร์4ไปครับผม ตรงนี้คือทางตรงยาวจุดที่2นะครับผม ไปฮะ โหหลังไม่มีใครตามมาทันเลยอะทิ้งห่างเยอะเลยนะครับอันนี้ ออนไลน์ในภาค 5 ช่วงนี้เล่นน้อยมากนะครับผมเพราะว่าคนนี่ก็หายกันไปเยอะนะครับผม ส่วนใหญ่ผมมองคนเบื่อจากเกมนี้ไปหมดแล้วแหละนะครับ ผมเลยคิดว่าเอาจุดตรงนี้นี่แหละมาทำคอนเทนต์ก็คือเป็นแชร์ในส่วนของจูนนิ่งนะครับผมที่ผมใช้นะครับผม บางคลิปผมเองก็อาจจะเอาจูนของคนอื่นมานะครับผม บางอันผมไม่ได้ทำเองนะครับผม แต่ว่าผมจะพยายามทำจูนเป็นของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม โอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่านี่เราทิ้งห่างมาเยอะเลยอะนะครับ ทิ้งห่างมาไกลมากแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยแหละนะครับผม F40 มันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ balance ดีนะครับผม ถือว่าอยู่ในระดับที่ balance พอดีเลยแหละนะครับคันนี้ เบาๆครับเบาๆครับตรงนี้ ปึ๊บเหยียบ โอเคสวย เข้าเส้นชัยไปครับผม เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ โหแรงจริงนะครับ Ferrari คันนี้ แหม รถของใครหลายๆคนเลยนะครับคันนี้ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากเอาไปแก้ไขตรงไหนก็สามารถนำเอาไปปรับแก้ไขได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม